นี่ค่ะทุกคน นี่ดอกสวยด้วย นี่อีกค่ะ โอ้ เดี๋ยว วางไว้ตรงนี้ก่อน นี่ค่ะ โอ้ย ยุงก็เยอะนะคะเนี่ย เอ้า นี่อีก เขาเลิกมาแล้วเต็มเลยอ่ะ สวยมากทุกคน โอ้ยตัดก่อนอันนี้ ตอนระหว่างตัดนี่ก็ มองไปเห็นข้างหน้าแล้วนะคะเนี่ย โอ้ย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับแก้วอีกแล้วนะคะ ในช่องไลฟ์สไตล์สาวบ้านนอกนะคะ วันนี้แก้วก็พาเพื่อนๆมาหาเห็ดกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ออกสายหน่อยนะคะ ประมาณ ออกจากบ้านตี 5นะคะ มาถึงก็ประมาณ6 โมงกว่าๆนะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีไหมนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนนี่ค่ะ นี่ ดอกกำลังสวยเลย ดอกสวยมาก นี่อีกค่ะ นี่ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ สวยมากเลย ไปต่อค่ะ นี่ค่ะ ไปค่ะ ไปกันต่อ นี่ค่ะทุกคน นี่อยู่ในนี้ เห็นไหมคะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่อีก ดอกนี้เราก็เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอา นู่นค่ะทุกคน อยู่ในดงหนามอีกแล้วเนี่ย โอ้ย ไหนเห็นไหมอ่ะ โอ้ย โอ้ยแต่ โอ้ย ขายาวมาก แต่สวยก็สวยนะคะเนี่ย ถึงขาจะยาวแต่ก็ขาวโบ๊ะเลย ไปต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคน แอบมาอยู่ตรงนี้ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย แอบมาอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ ตัดค่ะ นี่อีกค่ะ นี่
วันนี้ต้องระวังฝนหน่อย
ไปต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ มาแอบซ่อนอยู่ตรงนี้ โอ้โห ไปต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ โอ้ย สองดอก เอานั่นอีก เป็น3ดอกแล้ว เอ้า นี่ค่ะทุกคน นี่ดอกใหญ่ด้วยอยู่ในร่องน้ำ โอ้ย เอ๊บ อ๊บอาย เอามารวมกัน ตัด ไปต่อค่ะ โอ้ยนี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ ดู นู่นอีกค่ะ นู่นอีกค่ะ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว ตอนกำลังตัดอยู่นี่ก็เห็นอีกแล้วนะ ดูค่ะ นู่นค่ะ นู่นค่ะ มันมางอกล้อมโขด นะ สองฝาแฝด โอ้ย สองพี่น้อง
ลืมหวังนี่ที่ให้อะ
ไปต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ ดอกนี้สวยด้วย ตัดค่ะ ดูค่ะ ดูดอกเล็กๆอีกเพียบเลยนะคะ แต่อันนี้เราก็เก็บไว้นี่แหละค่ะ ไม่เอานะคะ ไปกันต่อค่ะ นี่ค่ะ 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 วันนี้จะเสียงดังไม่ได้นะคะ มีคนเยอะแยะเลย เราต้องค่อยๆนะ ไปกันต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ โอ้สวยด้วย นี่อีกค่ะทุกคน แต่นั่นอันนั้นเหมือนจะขึ้นลาไปแล้วนะคะ นู่นค่ะนู่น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  โอ้ยดอกนี้สวยด้วย นู่นอีกค่ะนู่น นู่นค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นู่นอีกค่ะ โอ้ย ดอกใหญ่ด้วย เป็นลาไปแล้วอะต้องทิ้ง ไม่เป็นไรนู่นค่ะ ได้สองดอกเหมือนกัน ดอกนั้นเป็นลาเสียดาย ดอกใหญ่ด้วย ไปต่อค่ะ นู่นค่ะนู่นนู่นนู่น สวยด้วย ดอกนี้สวย ไปต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่ โอ้ขาสวยด้วย ขาสวยนะคะนี่ค่ะ โอ้ย เสียงดังไม่ได้นะคะเนี่ย คนเยอะ ไปต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคนดูดอกนี้ค่ะดอกนี้สีแบบโอ้โหเกือบมองไม่เห็นน่ะ สีมันมืดมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เจอพี่น้อง นี่ค่ะ ดูค่ะ สีมืดมากเลยนะคะ แล้วนี่อีก ไปต่อค่ะ นี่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 ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ โอ้ย เห็นไหมคะนู่นนู่นอีก นู่น นู่นอีก แล้วก็นู่นอีก แล้วก็นั่นอีก นู่น เก็บค่ะเก็บ เนี่ย แล้วก็นี่อีก ตรงนี้เยอะมากเลย ไปค่ะไปต่อ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่อีก โอ้ย นี่อีกเอ้า แต่ในนี้จะผอมๆหน่อยนะคะ โอ้ยเต็มเลย บรรยากาศอึมครึมเหมือนฝนจะตกอีกนะคะเนี่ย ตัดหมดแล้วยังไม่ใช่ว่าจะหมดนะคะเนี่ยยังมีอีก นู่น ยังมีอีกนะคะเนี่ย เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนดีกว่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะ ดอกนี้ ค่ะ ไปต่อ นี่ค่ะ โอ้ยขาอ้วนด้วย มันตุบเลย อยู่กระจุกเดียวกันนะคะ แต่มันรอบกอหนาม นี่หนามทั้งนั้นนะคะเนี่ยดู อยู่โคนหนามนะคะ ไปต่อค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย เป็นลา ไม่เอาละ นู่นดีกว่า โอ้ย นี่ก็เป็นลา ไม่เอาดีกว่า ไปต่อดีกว่าค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ โอ้ย โอ้ย น้ำ โอ้ย นี่ค่ะ นี่อีกค่ะ เสียงรถคนกลับไปแล้วหนึ่ง ไปกันต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ ดอกสวยด้วย นี่ นี่อีกค่ะ โอ้ เดี๋ยว วางไว้ตรงนี้ก่อน นี่ค่ะ โอ้ย ยุงก็เยอะนะคะเนี่ย เอ้า นี่อีก เขาเลิกมาแล้วเต็มเลยอ่ะ สวยมากทุกคน โอ้ยตัดก่อนอันนี้ ตอนระหว่างตัดนี่ก็ มองไปเห็นข้างหน้าแล้วนะคะเนี่ย โอ้ย โอ้ยตัดลึกไปหน่อย เอาดอกก็หลุด นู่นค่ะ นู่น โอ้ย อยู่นะ น่ะ เห็นไหมคะ นี่หนึ่ง ดอกนะคะ นี่ เอา แล้วอยู่ใต้ไม้ ทำไงต้องดึงออกทีละซี่ นี่ค่ะ โอ้ยสวยด้วยอันนี้ ไปต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคนจะให้ดูเลย นี่คือเห็ดจมูกม้านะคะ เนี่ย กินได้นะคะ เป็นเห็ด ที่แบบ ถ้าสมมติว่าเราเข้าป่าเนี่ยแล้วเราแบบ ไม่มีน้ำกินนะหิวน้ำนะคะกินแทนน้ำได้นะคะ นี่นะคะ ก็ อันนี้ก็เก็บไปทำ อาหารได้นะคะต้มจืดนะคะแกงเลียงอะไรงี้ก็ได้ค่ะ ก็ แต่แก้วเองยังไม่เคยกินนะคะแต่ว่าพี่สาวแก้วกินบ่อยค่ะเขาชอบด้วยเดี๋ยวแก้วจะเก็บไปให้พี่สาวนะคะ ไปกันต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเอาวาง ตรงพงไว้ก่อน แล้วก็ดู นู่นค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยสองดอกเลย ใหญ่ด้วยสวยด้วยนะคะโอ้ยสองดอกนี้สวยมาก สวยงามเลยนะคะ ตัดค่ะ อันนี้ไม่ต้องตัดละ ไปกันต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ โอ้ยตายละนี่อีก เอาตัวนี้เป็นอย่างนี้ไปแต่ละ หอยเจาะด้วย เอานะคะ เอาอันนี้ดีกว่า นี่อีกค่ะ โอ้ยยุงกัดหน้ากัดตา เอา ไปกันต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ โอ้ยอยู่ในห้องน้ำ จะเห็นไหมอ่ะ เนี่ย นี่อีกค่ะทุกคน หันมาทางด้านนี้ค่ะ โอ้ย ว่า ปึ๊บ ไปค่ะ ไปกันต่อค่ะ ดูค่ะทุกคน ดูรอยคนมาหานะคะถางป่าแหลกเลยนะคะ แต่ว่าแก้วยังเจอนะคะเนี่ย จะแต่ดอกเล็กหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะว่า จะมีไหมนะคะ เพราะว่า มีรอยคนเข้ามาหาตรงนี้ป่าแหลกเลยนะคะ ไปค่ะ ทุกคนเมื่อกี้แก้วออกมาจากป่าเมื่อกี้แล้วนะคะ แล้วก็มาแวะข้างทางต่ออีกหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังได้อยู่เท่านี้เองนะคะ ก็เลยมาแวะป่าข้างทางค่ะ เดี๋ยวเราดูกันค่ะว่าจะมีไหมนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย ดอกสีก็มองไม่เห็น โอ้ย สวยมาก ดอกกำลังสวยเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะทุกคน นี่ดอกสวยด้วย อึ๊บ โอ้โห นั่นทุกคนนั่น โอ้โห เต็มเลย ดอก กำลังสวยเลย ดูค่ะ อีก ไปต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะดอกนี้บาน แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ แต่ดอกนี้เหมือนจะเอาไม่ได้แล้วนะคะ ก็ปล่อยมันไปนะคะ เอาดอกเดียวพอ โอ้ย ยุงกัดหน้ากัดตา ไปค่ะ ไปต่อกัน นู่นค่ะทุกคน ดอกใหญ่ด้วย โห ขายาวเฟ้ยเลย นี่นะ ไปต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคน ป่านี้มีห่างๆ อุ้ยนั่น นั่นค่ะทุกคน เดี๋ยว ดูก่อนค่ะ มันเอาได้ไหมอะดอกใหญ่ด้วย โอ้ย สภาพนี้แล้วก็ปล่อยมันไปเถอะค่ะ ไปหาตรงอื่นกันต่อค่ะ โอ้โห นั่นนั่นนั่นทุกคน ทุกคนดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มากเห็นไหมคะ โอ้ย เดี๋ยวค่ะ ขอโทษนะคะ ขอโทษ โอ้ยมันอยู่กลางดง โอ้ย สวยค่ะ สวยมากเลยนะคะเนี่ย โอ้ ขาค่ะ ไปค่ะ ไปกันต่อค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้แก้วก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ หัวกระเซิงเหมือนเดิมนะคะ ก็นี่ค่ะ เห็ดที่แก้วได้มานะคะ ก็ได้แค่นี้เองนะคะ แล้วก็มีของพี่หนูอีกหน่อยนึงนะคะ เพราะว่า วันนี้คนเยอะมากนะคะ ในป่าคือแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ก็แบบว่า เหมือนแบบแย่งกันหาเนาะก็เลยได้มาแค่นี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แก้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปแก้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ